สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ อ้าวคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Try it ครับ รายการทางวิทยาศาสตร์ที่จะแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาง่ายๆด้วยความคิดสร้างสรรค์นะครับ แล้ววันนี้ครับผมอยู่ที่นี่กับห้องทดลองของผมเอง แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งครับที่เรียกได้ว่ามันพิเศษกว่าห้องทดลองของผม จะเป็นใครนั้นเออต้องเป็นใครด้วยนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรบ้างนะครับที่จะเกิดขึ้นในห้องทดลองแห่งนี้ ติดตามชมได้ครับกับ Try it ครับ ตอนวางได้ไง
อืมคอร์ดไหนนะอ๋อ หืม อืมฮะ เฮ้ย ฮะเป็นไรอ่ะ โอ้ยแบตหมดซะงั้น อ่ะโทรศัพท์ก็ได้ อืม อืมก็ยังไง อ๋อโอเค เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย อันนี้แล้วก็ แล้วก็โอ้ย ลำบากไปไหมเนี่ยไม่เล่นแล้วมั้ง เออ เอาไปให้พี่เมย์ช่วยดีกว่า เผื่อจะช่วยได้ พี่เมย์
อ้าววิวเป็นไงเป็นไง
วิวไปหัดเล่นกีตาร์มา
จริงเหรอเออเป็นไงได้กี่คอร์ดแล้ว
อืม ไม่ได้สักคอร์ด
อ๋อ แล้วทำไมไม่ได้อ่ะ
ก็ดูดิพอเอียงมาอย่างงี้มันก็นอนใช่ปะพออย่างเงี้ยแล้วมันก็ดูไม่ได้อ่ะ
ทำไมไม่ได้คะ เออ ยังไง
ทำยังไงอ่ะเนี่ยมันหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยเล่นไม่ได้สักที
อ๋อคือว่าเวลาที่วิวเนี่ยจะเล่นปุ๊บถือกีตาร์ปั๊บ
ใช่
มันก็ดูไม่ได้มันต้องแบบชะโงกหน้ามาดู
อืม อืม
อืม เอาไงดีอยากเล่นเพลงแนวแนวไหนอะ
เพลงแบบว่า
เออ
เพลงน่ารักน่ารักอ่ะไม่บอกเธออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ป่ะเดี๋ยวพี่ไปเล่นให้ฟัง
ไม่เอาจะเล่นเอง
อ๋อไม่ใช่ โอ้โห เอาไงดี
ทำยังไงอ่ะ
อ่ะเอางี้ดีกว่าวิวเดี๋ยวพี่
มี
หาอะไรที่มัน ง่าย
อะไรอะ
แว่นตา
แว่นตาเนี่ยนะ
ใช่
ทำได้เหรอ
ทำได้สิคะ อ่ะ เราต้องการที่จะวางโทรศัพท์เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ใช่
โอเค มาดู อันนี้คืออุปกรณ์ที่ หาง่ายๆ แว่นดำเชื่อว่าวัยรุ่นทุกคนต้องมีอยู่แล้ว
อืม
แล้วเราก็ ทำอย่างนี้ให้ขามันขัดกัน
หืม
ขามันขัดกันปึ๊บแล้วก็บีบเข้ามา บีบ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  นี่มันเป็นแบบนี้ สังเกตปะข้างนี้จะสั้นข้างนี้จะยาว
อืม
แล้วก็มือถือเนี่ยปึ๊บ ตรงนี้จะเป็นตัวค้ำมือถือไม่ให้หล่นแล้วนี้จะพิงหลังมันปึ๊บ โอเค แค่นี้ก็วางได้แล้ว
เฮ้ยได้จริงๆด้วยอ่ะ
เป็นไง
อืม
ทำได้แล้ว
อืม ฮิเอามายึดแว่นเลยนะ
เอาไปเลยเหรอ
<laughs> ใช่
วิว
ไปแล้วหืม
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ
เพลงอะไรร้องไม่เป็นไปดีกว่า อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ
ตอนรีดให้เรียบ
อืม อุ๊ย เผลอหลับไปตอนไหนเนี่ยเอ้ย ล้างหน้าแปรงฟันดีกว่าจะได้ตื่น เฮ้ย เฮ้ยไม่ออกอ่ะ ก็ยังไม่หมดนะ ทำยังไงอะทีเนี้ย แล้วจะไปเจอพี่เนยได้ไหมเนี่ย รถก็เสีย เอาวะ ไปก็ไป
หืม ไม่ครับ
อืม
อะไร เอายาสีฟันมาให้พี่มาเนี่ย
ยังไม่ได้แปรงฟันเลย
อะไรนะ
ยังไม่ได้แปรงฟันเลย อืมบีบ
<laughs> ทำไมไม่แปรงอ่ะ
บีบไม่ออกหมดแล้ว
อืมอืม
อืม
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 อืม <laughs> โอ้ย แล้วทำไมไม่ไปซื้อใหม่อะคะ
รถเสียไม่มีคนพาไปซื้อ
เอางี้เดี๋ยวพี่พาไปซื้อ
ไม่เอาจะแปรงตอนนี้
แล้วทำไมต้องหลบหน้าพี่ด้วยเวลาพูด
อืม
อืมอืมอืม อืมอืมอืมได้เดี๋ยวทำให้
อืม
โอเค เดี๋ยวกันนะ อืม ยาสีฟันเนี่ยเวลามันหมดมันก็บีบยากใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวช่วยซะหน่อย เจอละ เศษไม้ อืม หนังยางอ๋อนี่นี่นี่ เศษไม้และหนังยาง ขมวดคิ้วอีกแล้ว เดี๋ยวดูไม่เชื่อพี่ จะทำให้ดู ตอนแรกเราต้องเอาเศษไม้มาใช่ไหมปึ๊บวางยาสีฟันไว้ก่อน แล้วก็ก็เอาหนังยางมัดข้างหนึ่ง แล้วก็ไม้เนี่ย มาใส่อย่างนี้ตรงปลายหลอดยาสีฟัน เอาละนี่ได้แล้ว อันนี้เนี่ยหลักการของมันเนี่ยก็จะเหมือนกับเวลาที่เราซื้อปลาหมึกย่างที่เขาใส่เครื่องบดเนี่ยแต่อันนี้ไม่ต้องเราไม่ต้องบดเพราะว่ามันรับแน่นอยู่แล้ว
อืม
เราจะรีดให้ยาสีฟันเนี่ยมาอยู่ตรงนี้
อืม
ไม่ต้องใช้แรงอืม
อืม
อืม ไป ปึ๊บ อ่ะ แค่นี้ยาสีฟันก็มาอยู่ตรงนี้หมดแล้ว โอเค เรียบร้อยคราวนี้ก็แปรงฟันได้แล้ว
เอามาอุ๊ ไปดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
พี่ว่าวิวเอานี้มาดีกว่า
หืม
เอาอันนี้ไป อืมพี่ให้
โคตรอับ
ใกล้ชิด